ฝันเห็นจระเข้ ทำนายฝันว่า ชีวิตช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่ตนเองหรือคนในครอบครัวจะได้รับเคราะห์ เช่น อุบัติเหตุ เจ็บป่วย สูญเสียทรัพย์สิน หรือถูกปองร้ายจากศัตรูคู่แข่ง ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบคนอายุมากกว่า แต่คนที่มีคู่อาจต้องระวังความสัมพันธ์ที่แย่ลง ส่วนด้านการงานให้ระวังไม่ให้เกิดความผิดพลาดหรือข้อขัดแย้ง ฝันเห็นจระเข้ตัวใหญ่หนึ่งตัว ทำนายฝันว่า ผู้ที่มีครอบครัวอาจจะมีปัญหาเช่นเดียวกับการงาน มีเกณฑ์เสียเงินหรือต้องฟาดเคราะห์ แต่สำหรับผู้ที่โสด มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจที่อายุมากกว่า ส่วนคนมีคู่อาจต้องระวังเรื่องมือที่สาม นอกจากนี้ยังเชื่อว่าฝันเห็นจระเข้ตัวใหญ่ เป็นการเตือนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภูตผีวิญญาณ เนื่องจากผู้ที่ฝันอาจจะเคยไปบนบานศาลกล่าว และยังไม่แก้บน ฝันเห็นจระเข้ตัวใหญ่สองตัว ทำนายฝันว่าให้ระวังเรื่องการพูดจา จะทำการสิ่งใดไม่ควรประมาท ด้านความรัก คนโสดมีเกณฑ์ได้รับความรักจากคนที่สูงอายุ ส่วนคนมีคู่ต้องเอาใจใส่กันให้มากๆ ระวังเรื่องขัดแย้ง นอกจากนี้ในด้านการงานยังต้องระวังเรื่องการมีปากเสียง ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนร่วมงาน ฝันเห็นจระเข้ในน้ำ คนรอบข้าง ญาติ หรือคนในครอบครัวจะนำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้ ต้องระวังเรื่องการพูดเป็นพิเศษ เนื่องจากจะมีคนจ้องนินทาและใส่ร้าย ความรักคนโสดยังคงอดใจรอกันต่อไป